สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะมาสอนการบวกเลขโดยการใช้นิ้วของเราทั้ง 10 นิ้วนะคะ นิ้วของเราทั้ง 10 นิ้วนะคะ นี้จะแทนตัวเลขโดยเราเรียกว่าแบบนี้เขาเรียกว่าการเรียนหัตถคณิตโดยใช้นิ้วนะคะ หัตถ์คือมือ นะคะ คือมือทั้ง 10 นิ้วนี้อันดับแรกนะคะ เราจะต้องมารู้ก่อนว่า มือของเราทั้งสองข้างนี้ใช้แทนหลักอะไรนะคะ มาดูค่ะ หลักหน่วยเราจะใช้ข้างขวา หลักหน่วยนะคะ ข้างขวา ข้างขวานักเรียนนะคะ ข้างขวานักเรียนชูขึ้นมาเลยค่ะ หลักหน่วย แล้วเราจะใช้ ข้างซ้ายในการแทนหลักสิบ หลักหน่วยข้างขวา หลักสิบข้างซ้าย พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเอามือของเราขึ้นมาทั้งสองข้างเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะถ้าเตรียมความพร้อมนะคะ เขาจะเรียกว่าเซตศูนย์ เซตศูนย์เซตศูนย์ยังไงเอ่ยเซตศูนย์อย่างนี้นะคะ เอาขึ้นมาใหม่ค่ะเอาใหม่เตรียมพร้อม เซตศูนย์ แบบนี้นะคะเอาใหม่ เซตศูนย์ โอเคค่ะ ทีนี้เราพร้อมแล้วเราจะมานับเลขกัน นิ้วของเรา1นิ้ว จะแทนค่าเท่ากับ1นะคะ นับนะคะ 1 2 3 4 4นะคะ แล้วก็5เก่งค่ะ ต่อไปนะคะ6 6จะอยู่ในรูปแบบนี้นะคะ6 7 8แล้วก็9นิ้วมือของเราข้างหนึ่งจะนับได้ถึง9นะคะเอาใหม่นะคะ นับใหม่ เซต0 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็ 9 ทีนี้ 10 10 นะคะ หลัก 10 ของเราจะอยู่ที่ฝั่งซ้ายมือของเรา 10 ก็คือเอาขึ้นมา1นิ้วแบบนี้ แล้วก็นี่เราจะกลับไปเป็น 0 10 แบบนี้นะคะ 10 ต่อไป 11 นะคะ 11 12 13 14 แล้วก็ 15 16 17 18 19 แล้วก็ 20แบบนี้นะคะ 20 ทีนี้เราจะมาลองนับ 1 ถึง 99 พร้อมกัน เอาใหม่นะคะเอาใหม่เซต 0 เซต 0 พร้อมนะคะ เริ่มเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็ 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 แล้วก็ 50 แบบนี้นะคะ 50 ต่อเลย 51 52 53 54 55 56 57 58 59แล้วก็60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74แล้วก็75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89แล้วก็90 91 92 93 94 95 96 97 98และก็99นิ้วมือของเราทั้ง10นี้จะนับได้แค่ถึงแค่สูงสุดแค่99นะคะ เอาใหม่นะคะเซต0เซต0ได้ไหมเอ่ย ต่อไปนะคะเดี๋ยวคุณครูจะลองถามนักเรียนว่าคุณครูชี้นิ้วนี้ออกไปจะมีค่าเป็นเท่าไหร่นะคะพร้อมกันหรือยังคะทีนี้คุณครูจะชูนิ้วแล้วให้นักเรียนเป็นคนตอบนะคะว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ พร้อมหรือยัง เซต0เซต0พร้อมนะคะ เท่าไหร่เอ่ย 2ถูกต้องค่ะต่อนะคะเซต0เซต0ชึบ เท่าไหร่เอ่ย6ถูกต้องค่ะ ต่อนะคะเซต0เซต0ต่อนะคะ ชึบ เท่าไหร่คะ5ถูกต้องค่ะ ต่อนะคะเซต0เซต0ต่อนะคะ ชึบ เท่าไหร่เอ่ย25ถูกต้องค่ะ เซต0เซต0ต่อนะคะ ชึบ เท่าไหร่เอ่ย14 14นะคะ14อาจต่อนะคะเซต0เท่าไหร่คะ46ถูกต้องค่ะ46เซต0ต่อนะคะ เท่าไหร่เอ่ย53นะคะ53อีกสักหนึ่งข้อนะ เซต0เซต0ต่อนะคะ เท่าไหร่เอ่ย65นะคะ65ถูกต้องเก่งมากเลยค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย เซต0เซต0เก็บมือนะคะ ต่อไปนะคะคุณครูจะเป็นคนทำมือให้นักเรียนดู เป็นการบวกเป็นการลบนะคะวิธีทำนะคะเดี๋ยวคุณครูจะทำตัวอย่างให้ดูก่อนนะคะเวลาบวกเราจะบวกยังไงเวลาลบเราจะลบยังไงนะคะ ถ้าเป็นวิธีบวกเราจะบวกจากนิ้วชี้นะคะเราจะบวกจากนิ้วชี้ขึ้นมาแต่ถ้าเป็นลบเราจะลบจากนิ้วก้อยลงมาแบบนี้นะคะลบนะคะ ตัวอย่างนะคะเซต0เซต0นะคะ4ลบ2บวก1เท่ากับ3เวลาทำแบบนี้นะคะตัวอย่างนะคะต่อไปนะคะเซต0เซต0มาใหม่นะคะ1บวก2ลบ1เท่ากับ2ถูกต้องค่ะอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะเอาใหม่นะคะเซต0เซต0พร้อมนะคะ 3บวก1ลบ3บวก2เท่ากับ3โอเค เก่งค่ะ ทีนี้ต่อไปคุณครูจะทำโจทย์แล้วให้นักเรียน ตอบ นะคะ สัก10ข้อเนาะต่อไปนะคะ เริ่มเลยข้อที่1นะคะ2บวก2ลบ1เท่าไหร่คะ3ต่อไปเป็นข้อที่2นะคะ นักเรียนพร้อมนะเซต0เซต0ข้อที่2นะคะ3บวก1ลบ2เท่ากับเท่าไหร่คะ2ต่อไปข้อที่3ค่ะเซต0 4ลบ2บวก1เท่ากับ3ค่ะ ต่อไปข้อที่4เซต0 7ลบ2บวก3เท่าไหร่คะ8นะคะต่อไป เซต0 6บวก3ลบ4ตอบเท่าไหร่คะ ตอบ5ข้อต่อไปนะคะข้อที่6เซต0 5บวก4ลบ3เท่าไหร่คะ6ค่ะ ต่อไปนะคะข้อที่7เซต0 6บวก2ลบ5เท่าไหร่คะ3ต่อไปนะคะข้อที่8เซต0 7บวก1ลบ5คำตอบคือ3ค่ะต่อไป เซต0 5บวก3ลบ5คำตอบคือ3ค่ะต่อไปนะคะ เซต0ข้อสุดท้ายแล้วนะ8ลบ1ลบ6คำตอบคือ1ค่ะ เป็นไงคะเด็กๆ พอทำได้กันไหมคะ ทีนี้ต่อไปนะคะ คุณครูจะเป็นคนตั้งโจทย์ให้นักเรียน แล้วให้นักเรียนทำมือเอง แล้วก็เขียนคำตอบใส่กระดาษหรือว่าสมุดของเรานะคะ พร้อมกันหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มข้อ 1 เลยนะคะ ข้อที่ 1 4 บวก 1 ลบ 2 เขียนคำตอบเลยค่ะ ข้อที่ 2 3 บวก 2 ลบ 1 เขียนคำตอบเลยนะคะ ข้อที่ 3 2 บวก 2 ลบ 2 ข้อที่ 4 ค่ะ 5 บวก 2 ลบ 1 ข้อที่ 5 นะคะ 7 บวก 2 ลบ 5 เด็กๆทันกันไหมคะ ทันนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 6 4 บวก 5 ลบ 4 ข้อที่ 7 5 บวก 3 บวก 1 ข้อที่ 8 นะคะ 8 บวก 1 ลบ 3 ข้อที่ 9 ค่ะ 9 ลบ 5 ลบ 3 ข้อที่ 10 ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ 2 บวก 5 ลบ 2 เขียนคำตอบลงไปเลยค่ะ มีใครไม่ทันข้อไหนบ้างไหมคะ ทันหมดทุกข้อนะคะ เสร็จกันทุกคนแล้วนะ ต่อไปคุณครูจะเฉลยนะคะ ให้พวกเราดูคำตอบของตัวเองนะคะ ว่าถูกกี่ข้อ พร้อมกันนะคะ ข้อที่ 1 4 บวก 1 ลบ 2 คำตอบคืออะไรคะ คำตอบคือ 3 ค่ะ ถูกต้อง ข้อที่ 2 3 บวก 2 ลบ 1 เท่ากับ 4 ค่ะ ข้อที่ 3 2 บวก 2 ลบ 2 คำตอบคือ
2
ค่ะ ข้อที่ 4 5 บวก 2 ลบ 1 คำตอบคือ 6 ค่ะ ข้อที่ 5 ครึ่งทางแล้วนะคะ 7 บวก 2 ลบ 5 เท่ากับ 4 ค่ะ ผ่านมาแล้ว 5 ข้อ มีใครถูกหมดไหมเอ่ย ถ้าถูกหมดก็เก่งมากเลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 4 บวก 5 ลบ 4 เท่ากับ 5 ค่ะ ข้อที่ 7 5 บวก 3 บวก 1 เท่าไหร่คะ 9 ค่ะ เก่งมากเลย ข้อที่ 8 8 บวก 1 ลบ 3 เท่ากับ 6 ค่ะ ถูกต้อง ข้อที่ 9 9 ลบ 5 ลบ 3 คำตอบคือ 1 ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ 2 บวก 5 ลบ 2 คำตอบคือ 5 ค่ะ เก่งจังเลยเด็กๆของครูทุกคน ถูกหมดทุกคนไหมคะ ถูกทุกข้อไหมเอ่ย เก่งกันจังเลย ถูกหมดทุกคนเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็คือการเรียนการสอนโดยการใช้นิ้วมือทั้ง 10 ของเราในการบวกลบเลขนะคะ หรือเรียกว่าหัตถคณิต นะคะ วันนี้คุณครูก็ขอให้นักเรียนของคุณครูทุกคนนะคะ ไปฝึก ไปหัดทำนะคะที่บ้าน ให้มันคล่องนะคะ เพื่อที่เราเปิดเทอมมาแล้วเราได้เจอกันแล้วเดี๋ยวก็คุณครูจะทบทวนให้พวกเราอีกรอบนะคะสำหรับวันนี้คุณครูไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย